บริษัทเครื่องจักรอุตสาหกรรมหนักหนานทงเหลียงเจิ้นจำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอไหอานของเมืองหนานทง ซึ่งภายในเขตพื้นที่หลักของลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง นั่นคืออยู่ในวงเศรษฐกิจรัศมีหนึ่งชั่วโมงจากเซี่ยงไฮ้ ที่นี่การคมนาคมสะดวก อุตสาหกรรมและการพาณิชยกรรมเจริญ อุตสาหกรรมต่างๆพัฒนาอย่างรวดเร็ว บริษัทเหลียนเจิ้นมุ่งมั่นในด้านทำการวิจัยออกแบบ ผลิตและการจำหน่ายเครื่องจักรการสั่นสะเทือน เครื่องจักรลำเลียง Equipment รักษาสิ่งแวดล้อม รวมทั้ง Equipment ที่แตกต่างกับมาตรฐานปกติ ปัจจุบันสินค้าของบริษัทเหลียนเจิ้นใช้แพร่หลายในบริษัทชื่อดังทั้งภายในและภายนอกประเทศจีน เพื่อเป็นผู้ผลิตชั้นนำของเครื่องป้อนแบบสั่นสะเทือน เครื่องลำเลียงแบบสั่นสะเทือน เครื่องเขย่าคัดแบบสั่นสะเทือน และ Equipment รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อการสู่ตลาดโลกและเป็นผู้นำพาในอุตสาหกรรมนี้ บริษัทเหลียนเจิ้นมุ่งมั่นและทุ่มเทตลอด เอาใจลูกค้าด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพดี ครอบครองตลาดด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพดี บริษัทอาศัยประสบการณ์ที่สะสมมานานหลายปีในด้านผลิตภัณฑ์หลักสามชุด ได้แก่ เครื่องป้อนแบบสั่นสะเทือน เครื่องลำเลียงแบบสั่นสะเทือน เครื่องเขย่าคัดแบบสั่นสะเทือน ซึ่งมีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชุดผลิตภัณฑ์ด้านเครื่องลำเลียงแบบสั่นสะเทือน เครื่องเขย่าคัดแบบสั่นสะเทือน และเครื่องอบแห้งแบบ Fluid Driver ที่พัฒนาขึ้นสำหรับอุตสาหกรรมน้ำตาล ได้ขายให้บริษัทผลิตน้ำตาลทั้งภายในและภายนอกประเทศจีนนับร้อยกว่าราย ซึ่งได้ประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่องจากลูกค้า ในด้านการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ของเราคือต้องมีจุดเริ่มต้นสูงและคุณภาพสูง ซึ่งประสบความสำเร็จในการพัฒนา หอดูดซับไดออกซิน เครื่องฟอกอากาศแบบคว่ำ ตะแกรงแบบน้ำมาจากภายใน สะพานขูดเศษตะกอนจุลินทรีย์ส่วนกลางสำหรับบำบัดน้ำ คอมเพรสเซอร์ ประตูรับน้ำเข้า เครื่องกรอง ที่ระดับชั้นนำของประเทศจีน และกลายเป็นคู่ค้าระยะยาวของบริษัทข้ามชาติด้านการบำบัดน้ำที่เป็นชั้นนำระดับโลก อย่างเช่น โอวีโว บริษัทการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเฟยตา เป็นต้น ในด้านเครื่องจักรอุตสาหกรรมหนัก บริษัทเราปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่อง และพยายามที่จะอัปเกรดตัวเอง บริษัทได้นำเข้าอุปกรณ์การผลิตและการทดสอบชั้นนำซึ่งวางรากฐานสำหรับกำหนดมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยีที่ล้ำยุคซึ่งยกระดับความละเอียดแม่นยำในการผลิตเพื่อให้การออกแบบกับการผลิตเชื่อมเข้าด้วยกันอย่างดีสมบูรณ์แบบ และได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง บริษัทเหลียนเจิ้นแสดงการคาดการณ์ที่ดีและไม่เคยหยุดการแสวงหาความก้าวหน้า ซึ่งปรับปรุงอุปกรณ์การผลิตอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันก็พิจารณาด้วยมาตรฐานระดับโลก มีการตรวจสอบคุณภาพที่เข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพสมบูรณ์แบบ บริษัทเราใช้ระบบการจัดการมาตรฐาน หก เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล เริ่มจากการจัดหาวัตถุดิบ รายละเอียด การผลิตทั้งหมดสอดคล้องกับข้อกำหนดด้านการจัดการคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันเอ็ด สองพันสิบห้า โรงงานแบ่งเป็นเขต ทุกสถานีมีหนังสือการดำเนินการผลิตที่เหมาะสม และสมบูรณ์แบบ มีมาตรฐานที่สม่ำเสมออยู่ทุกหนทุกแห่ง นวัตกรรมทางเทคโนโลยีคือจิตวิญญาณแห่งการพัฒนาบริษัท การผลิต การเรียนรู้ การวิจัยร่วมมือกัน จ้างวิศวกรที่มีประสบการณ์จากภายนอก ซึ่งให้เวทีแสดงพรสวรรค์แก่บุคคลที่มีความสามารถ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บริษัทนำเข้าและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ใช้ข้อมูลเชิงประสบการณ์ที่สะสมมานานหลายปีเป็นฐานข้อมูล และพึ่งพาเทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งเกิดนวัตกรรมใหม่ๆหลายครั้ง ในการพัฒนาการออกแบบ บริษัทเรามีความมุ่งมั่นและแสวงหาความก้าวหน้าตลอด ซึ่งมุ่งมั่นที่จะรักษาลักษณะขั้นสูงของผลิตภัณฑ์ไว้ และพัฒนาวิธีการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับแต่ละกระบวนการ เพื่อผลิตสินค้ามาตรฐาน บริษัทเราปัจจุบันได้สร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือระยะยาวกับลูกค้า อย่างเช่น กลุ่มเซี่ยงไฮ้บาโอสตีล กลุ่มการลงทุนเมืองเซี่ยงไฮ้ ซี โอ เอฟ โอ ซี โอ ซีโนมา อินเตอร์เนชั่นแนล ซีโนเปก กลุ่มเจอโจปาแห่งประเทศจีน กลุ่มเหมืองแร่จื่อจิน พัวเตี้ยนแห่งประเทศจีน โอวีโวแห่งแคนาดา แอดวานซ์ซินดิเคตแห่งประเทศไทย อีบาร่าแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขายสินค้าไปทั่วโลก การปรับปรุงแก้ไขและวัฒนกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยในจิตวิญญาณแห่งช่างฝีมือสร้างมูลค่าให้แก่ลูกค้า เราทุ่มเทตลอด ความพยายามที่ผ่านมาได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์นับหมื่นของบริษัทเหลียนเจิ้น ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในทุกที่ของโลกและสาขาอาชีพต่างๆ ไม่ขอเป็นบริษัทรายใหญ่ที่สุด แต่ขอให้สินค้าคุณภาพดีเพื่อบริษัทเหลียนเจิ้นสามารถนำพาอุตสาหกรรมในด้านเทคโนโลยีและคุณภาพ นี่คือความปรารถนาของทุกคนในบริษัทเหลียนเจิ้น และเป็นความพยายามของบริษัทเหลียนเจิ้นด้วย